ละคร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 มาแวว
เช้าวันใหม่ บ้านแห่งหนึ่ง บ้านหลังนี้มีคนอาศัยอยู่ด้วยกันสามคน คือแม่ พี่สาว และน้องสาว แม่ ไหนเสื้อนักเรียนหนูว่ารีดยังเนี่ย
ยังเลยลูก อยู่บนโต๊ะนู่นแน่
ทำไมแม่ไม่รีดอ่ะ หนูสายแล้วนะ เปิดเรียนวันแรกด้วย เดี๋ยวก็ไปกันไม่ทันพอดี
ทำไมพี่มายไม่รีดเองอะแม่เขาเหนื่อยแล้วนะ
เอาเอาอย่าเถียงกันลูก ไปกินข้าวกัน ไปไม้ด้วย เดี๋ยวแม่เอาเสื้อไปรีดให้
ไปแล้วนะคะแม่ เดี๋ยวหนูกลับมาช่วยงานบ้านนะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
แม่ หนูก็ไปเหมือนกัน ขอตังค์หน่อย
เอาเท่าไหร่ล่ะ
เอามาเหอะสัก400-500อะ
ทำไมมันเยอะจังลูก
แหม ก็หนูเรียน university แล้วนะ มันก็ต้องใช้เงินเยอะเป็นธรรมดาแหละ
อืม เอาไป แล้วรีบกลับล่ะ
เออเออแม่หวัดดี
7 นาฬิกา รีบมาเล่าเรียน ใจยังหมุนเวียนถึงเรียนสับสน ชอบคิดกังวล ไม่พ้นเรื่องเธอ นี่ไงเพื่อนเกลอรูปเธอแฟนฉัน
หวัดดีเราชื่อเดียเรียนอยู่บริหารแล้วเธออ่ะ
เราชื่อไมค์เรียนอยู่บริหารเหมือนกัน
พอดีเลยงั้นเราเป็นเพื่อนกันเนาะ
อืม งั้นเดี๋ยวขึ้นไปเรียนกันเถอะ
เดี๋ยวเราเพื่อนเราอีกคนก่อน
อืมอืมได้ได้
นั่นไงมาแล้วไอ้ปวกทำไมมาช้าจังวะ
รถแม่งติดว่ะอันนี้ใครวะ
เพื่อนใหม่ชื่อไม้รู้จักกันไว้ดิไม้นี่ปวก
เออหวัดดี
ดีดีป้าขึ้นเรียนปะ
เวลาผ่านไปหนึ่งอาทิตย์
วันนี้ไม่ต้องขึ้นเรียนหรอกเชื่อกู
อ้าวทำไมอ่ะจาไม่มาเหรอ
เปล่าอ่ะกูขี้เกียจว่ะ
แล้วมึงจะไปไหน
หาแค่นี้ทำมันจำไม่ได้ปูนปูนไง
เฮ้ยที่ไหนวะ
ห้องกูไง
ไปไปไม้ไปด้วยกันนะสนุกรับรอง
จะดีเหรอ คือเรา
เออนะ นี่ไม้ลองหน่อย
อะไรอ่ะ
บุหรี่ธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละอะ
ไม่เอาอ่ะดูดไม่เป็นว่ะ
ไม่ลองแล้วจะรู้เหรอวะอ่ะนี่เดียปุ้นมา
ใบอ่อนเลยว่ะ
อะไรวะ
สุดยอดเลยไง
เออเอออ่ะมาลองดิ
จะดีเหรอวะ
ดีที่สุดอ่ะนี่ไงทำแบบนี้นี่
เอาไหมลองดิ
ก็ดีอ่ะนิดหน่อยว่ะ เวลาผ่านไป5 ทุ่มเสียงนาฬิกาบอกเวลา ขณะนี้เวลา 23:10 น.ตายแล้ว5 ทุ่มแล้วแม่ว่าแน่ๆเลยอะทำไงดีอะ
โวยวายอะไรวะไม้
ก็ต้องกลับบ้านแล้วดิหูดึกแล้วว่า
เอ้าทำไมอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาแล้วไม่ได้แล้วกลับแล้วนะกลับก่อนละกันบ๊ายบาย
เออเออกลับดีๆล่ะ
เออเออ กลับดีๆแล้วกัน
เออ หลายวันผ่านไปไมค์ก็ยิ่งหลงระเริงกับการเสพยาไม่ยอมเข้าเรียนกลับบ้านดึกๆทุกวัน
ป่านนี้เธอไปอยู่ไหน ฉันห่วง ป่านนี้เธอจะรู้ไหม ให้รอ แล้วไม่กลับมาทำได้ไง
แม่ไปนอนเถอะดึกแล้วนะคะ
เดี๋ยวรอพี่ไมค์ก่อนลูกเป็นอะไรไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ป่านนี้ยังไม่กลับบ้านเลย
แม่ไปนอนเถอะยังไม่ชินอีกเหรอพี่มายเนี่ยเขากลับบ้านดึกแบบนี้มาตั้ง2 ถึง 3 อาทิตย์แล้วนะ แม่ไปนอนเถอะนะนะนะ
แม่รู้ก็พี่เขาเรียนหนักแล้วลูกก็ต้องเข้าใจพี่เขานะ
เธออาจมีร้อยเหตุผลที่เธอจะไป แต่ฉันมีเพียงเหตุผลเดียวจะให้เธออยู่ เอ้าแม่ทำไมไม่นอนอีกอะมานั่งทำอะไรเนี่ย
ก็มานั่งรอพี่ไงไม่รู้เหรอว่าแม่เขาเป็นห่วง
เงียบปากไปเลยนะเดี๋ยวก็โดนตบหรอก
ไม่เอาไม่เอาเข้าบ้านนอนกันเถอะมาก็
เออนี่พี่มายเมามาด้วยเหรอ
ไอ้อีนี่นี่กวนไง
ไปไปมาไปนอนได้แล้ว
เออแม่ต่อไปนี้ไม่ต้องมานั่งรอแล้วนะเดี๋ยวหนูก็กลับมาเองแหละนะเออและอีกอย่างพรุ่งนี้ไม่แน่หนูไม่กลับนะขอตังค์ด้วยสัก3,000อ่ะ
อะไรกันไม้ทำไมถึงไม่กลับบ้านเลยลูก แล้วเงินตั้ง3,000จะเอาไปทำอะไร แม่ยิ่งไม่ค่อยมีอยู่ของก็ขายไม่ดี
พอแล้วพอแล้วแม่เลิกพูดพรุ่งนี้วันเกิดเพื่อนหนูหนูต้องใช้ตังค์โอเคนะตกลงตามนี้ไปนอนแล้ว
โธ่ไม้
ห้องปลวก
เอ้าว่าไงนางไม้ได้เงินปะวะ
สะพายว่า3,000เลยอะเต็มที่เลยนะแกวันเนี้ยไม่หมดนะไม่กลับวันเนี้ย
เออเออดีดีตามนั้นเดี๋ยวกูเปิดเพลงบิวก่อน
การโคกเลอ พูดดาแบล กลับมาแล้วครับน้องพี่อยากจะมันเชิญทางนี้ไปด้วยกันเลย เปิดเพลงดังๆให้เบสบัมบูมบูม ทนไม่ได้จะขาดใจตายจะอยู่ยังไงทำไมไม่เสียงดนตรี กำแพงแทบพังลำโพงดังตูมตูม หงุดหงิดรุนงานให้สมองฟุ้งซ่านเอามาฟังเพลงกันมันก็หายทันที รู้สึกแปลกไปยังไงก็ไม่รู้ จะขาดใจตายทำไมไม่แกล้งเขา อยากให้เธอ
ใครมาวะไอ้ปวก
กูจะไปรู้เหรอแป๊บนึงเดี๋ยวกูไปดูก่อน เฮ้ยตำรวจมาวะ
เฮ้ยหยุดหยุดหยุด
หยุดเลยนะหยุดเลยนะมีเจ้าที่ตำรวจจะขยับหยุดหยุด
ฮะตำรวจ ทำไงอ่ะเฮ้ยมึงทำไงดีอ่ะถ้าแม่กูรู้นะแม่กูเสียใจแย่แน่เลยอ่ะ
เงียบก่อนเงียบก่อนไม้ใจเย็นๆนะ
ออกมาเลยออกมาเลยออกมาซะดีๆออกมา ออกมาให้หมดเลยไปโรงพักไปโรงพัก
ในการที่ฉันเสียคนมีคนที่ต้องเสียใจ เมื่อฟ้าที่เคยใส มืดลง
ตำรวจคะลูกสาวของฉันน่ะอยู่ไหนคะ
ใจเย็นก่อนนะครับคุณค่อยๆพูดค่อยๆจากัน
ดิฉันจะมาประกันตัวลูกสาวของฉันนะคะชื่อน้องไม้
โอเคครับเดี๋ยวผมให้ร้อยเวรไปตามให้สักครู่นะครับนั่งรอก่อน
ค่ะค่ะ
แม่ใจเย็นๆนะ เดี๋ยวก็เจอพี่ไม้แล้ว แม่อย่าร้องไห้นะ
อ่ะนั่นไงมาแล้วลูกคุณอ่ะ
แม่จ๋า หนูกลัวแม่หนูกลัว
ไม้ไม่ต้องกลัวนะลูกเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันนะ
แม่ หนูขอโทษนะหนูไม่ได้ตั้งใจอ่ะแม่ หนูขอโทษนะแม่แม่อย่าร้องไห้นะ หนูขอโทษ
ไม่เป็นไรลูกอย่าร้องไห้นะ แม่ไม่ได้โกรธหนูหรอกคนเราอะมีสิทธิ์ที่จะผิดพลาดได้ ในเมื่อเราทำผิดแล้ว รู้ว่าผิดก็อย่าทำอีกนะ ที่มันไม่ดีก็เลิกไปซะครั้งนี้ถือว่าเป็นบทเรียนนะลูก
แม่จ๋า
แม่รักลูกนะรักทั้งสองคนนั่นแหละ ลูกเหมือนทุกอย่างของแม่ ไม้เริ่มใหม่นะลูกกลับมาเป็นลูกสาวคนเดิมที่น่ารักของแม่นะ
ค่ะแม่หนูจะปรับตัวใหม่หนูจะไม่ทำให้แม่เสียใจอีกหนูจะเลิกสิ่งที่ไม่ดีทั้งหมดหนูจะกลับมาเป็นคนดีให้แม่คอยดูนะคะ หนูสัญญา และทั้งสามก็กลับบ้านอย่างมีความสุข เพราะได้ไมค์คนเดิมกลับมา แม่คะมานี่ค่ะหนูช่วยแม่ไปนั่งนะ
พี่ไม้วันนี้วันหยุดไปช่วยแม่ขายของกันนะ
อืมก็ได้
ไม่มา มาหาแม่สิลูก มาให้แม่กอดที แม่มีความสุขจริงๆ ที่เห็นลูกทั้งสองคนรักกัน ไม่ลูก แม่ดีใจที่เห็นไมค์กลับตัวได้ แม่รักลูกนะ
หนูก็รักแม่ค่ะ
หนูก็รักแม่ค่ะ เหตุการณ์ร้ายๆก็ผ่านไป มายสามารถปรับตัวเองได้ ไม่ไปยุ่งกะสิ่งที่มัวเมาอีก และมายก็ตั้งใจเรียนให้จบมหาลัยอย่างที่แม่ของเธอหวังไว้
รักฉันไหมแต่เธอรักฉันแม้ว่าไม่มีสิ่งไหน ปลอบโยนให้กำลังใจ ฉุดมือฉันขึ้นมา ชีวิตหนึ่งนี้ ได้มีความหมายเพราะเธอไม่ใช่คน เลิศเลอมีส่วนไม่ดีมากมายแต่เธอมองข้ามไป ห่วงใยเคียงข้างกายใช่รักฉันเพราะแค่มีอะไรแต่รักฉันแม้ว่าฉันเป็นไงก็ตาม